สวัสดีครับอาจารย์อ้อนและสวัสดีครับนายแบบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนกับครูกันใจด้วย
นะ ครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ ครับ
ทรงผมที่เขาจะตัดนี่เขาจะตัดรองทรงสูงหรือกลางหรือต่ำครับ รองทรงต่ำ
อ่าลองทรงต่ำวันนี้
เขาสั่งเราแล้วนะครับ
ลองทรงต่ำใช้เบอร์อะไรอาจารย์อ้อนจุดแรก
เรา รองทรงต่ำนี่ดูวิธีตัดเอาไม่พูดแล้วพูดหลายครั้งมันจำไม่ได้
จำไม่ได้เนาะอาจารย์อ้อนจำไม่ได้
อ่า วิธีตัดก็คือ
ครับ
เบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่งใส่มาเลย
ครับปรับฟันขึ้นสูงสุด
แล้วกดปรับ ปรับสูงสุดดันขึ้นสูงสุด
ครับแล้วก็ทำ guideline
อ่า guideline
ที่เคยทำให้ดู
ครับ
หนึ่ง guideline ก็คือเหนือริมใบหู แค่นี้แค่นี้แค่นี้
แค่นี้
ครับ
อ่าต่ำนี้คือแค่นี้นะ
นี่ต่ำคือแค่นี้ทางด้านหลังก็เอาแค่
ต้องงัดหวีขึ้นไปด้านบนใช่ไหม
ไม่จำเป็นเพราะมันมีเบอร์ของมันอยู่เนี่ย
อ๋อมีเบอร์อยู่โอเค
เออ ถ้าไปงัดหวีมันก็เป็นอีกแบบนึง
อ๋อ
เราต้องใช้หวีล้วนๆอันนี้ไม่ต้องใช้หวี
ครับ
นี่คือ
อันนี้ใช้หวีไงนะหมายถึงหวีที่
รองทรงต่ำมันแค่นี้ หวีเนี่ยมันแทนกิ๊บถ้าเรากิ๊บหนีบมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้มันเป็นเทคนิคของช่าง
อ่า อ่า อ่าเทคนิคอ่า
คือเราเอาตัวนี้ดันกิ๊บแทนกิ๊บ
ครับ เป็นเทคโนได้ไหมอาจารย์
ได้ก็บอกไปแล้วเมื่อวานนี้ว่าช่างโดนตีหัวโนแน่นอน
ผมว่าอาจารย์วันนี้อารมณ์
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ดูดูก่อนดูก่อน
ไม่ดี ครับครับ
ถ้าเราจะไปหาเรื่องออกตลกมันก็ได้แต่เราจะเอาหลักการนิดนึง
ครับ โอเคโอเคหลักการหลักการ
คือออกตลกเนี่ยมันได้แต่ว่ามันต้องดูหลักการ
แต่เราไม่ตลกนะวันนี้ไม่ตลกนะวันนี้
ตลก
อ่าวันนี้ไม่ตลก
นี่ พอเราได้ได้ guideline อย่างนี้แล้วทางหลังทำไงดูก่อน
ครับ อ่าข้างหลังอ่าข้างหลัง
ดูข้างหลังก้มนิดนึงนะครับ ติ่งหูนี่ นี่ ทีนี้เราก็เอา guideline ขึ้นไปแค่นี้
ครับ
ขึ้นไปแค่ติ่งหูนี่ ตัวนี้มีคนกดตามเจ็ดแสนไลค์นะลองทรงต่ำเลย
ครับ
เจ็ดแสนไลค์คือของคนบ้านขาม ก็ขึ้นแบบนี้แหละ ขึ้น guideline อย่างนี้ แล้วก็ดูตรงนี้ ขึ้นปั๊บ นี่ นี่ดูดู guideline มันเห็นไหม
ครับ
ติ่งหูนี่ติ่งหู อันนี้ติ่งหูนะครับเนี่ย แล้วก็ดูด้านจอนนี่ นี่ ก็เหมือนฝั่งนู้นแหละ รองทรงต่ำจะเป็นรองทรงสูงไม่ได้ ก็ต้องดูอย่างนี้
เพราะขึ้นแล้วลงไม่ได้เนาะ
ขึ้นแล้วมันจะสูงเลย
เออขึ้นแล้วลงไม่ได้
นี่แล้วทีนี้พอเรา
เราต้องทำต่ำไว้ก่อน
พอเราขึ้น guideline ขนาดนี้ อันนี้คือสำหรับคนไม่เป็นแหละนะ ทีนี้เราถอดฟันออก
ครับ
ปรับตัวนี้ลงสามกิก
อ่า
แล้วก็เปลี่ยน ดูนะครับผมจะทำให้ดู ตากล้องต้องหามุมให้ได้นะ
ครับครับครับ
เพราะว่าผมผมตอนนี้มันมุมผมมันแคบ
ครับมุมอับมุมอับ
เราต้องเอามองมุมกล้องให้ชัดนี่ตอนนี้หงายฟันหวีแล้วเห็นไหมครับ ปรับฟันลงสามกิก
ครับ
หงายฟันหวีสี่สิบห้าองศายี่สิบห้าองศา
อันนี้ปาดนะทีนี้ปาด
แล้วมันก็จะเป็นรองทรงต่ำเห็นไหมครับ
ครับปาดให้รับกัน
ก็คือตัวนี้ปรับลงต่ำสุด
ครับ
แล้วก็ไหลมาจะเลื่อนสี่สิบห้าองศาเนี่ยคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สี่สิบห้า
ครับ
เราก็ดูอย่างนี้มันจะเป็นรองทรงต่ำมันตัดยาก แต่ตอนนี้เอาเอาหวีใหญ่เป็นเอาเบอร์หนึ่งเป็น guideline เอาหวีใหญ่เป็นตัวบังคับเส้นผมด้านบน เห็นไหมครับ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันดูนะ มันจะเป็นรองทรงต่ำทันทีเลยเห็นไหม
ครับ
ง่ายไหม
ง่ายครับง่าย
นี่ดูนะตรงนี้ก็มันจะเป็นพื้นคำสั่งเขาคือตัดรองทรงต่ำเอียงให้ดูนิดนึงมุมกล้องลงมาตรงนี้ เพื่อให้ผมขยับตัวได้บ้าง อืม รองทรงต่ำคือติ่งหู
อันนี้งัดขึ้นยังไงอาจารย์
กระตุกแบบนี้
กระตุกอย่างนี้นะงัดวิธีงัดนะ
ไม่จะจะเรียกงัดก็ได้แต่ว่ามือเรามันจะเป็นตัวบังคับเอง
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
นี่ดูเทคนิคมัน มันก็ไม่มากหรอกประมาณสี่สิบห้าองศา
ครับ
นั่น
สี่ห้าเยอะอยู่นะสี่ห้า
ก็ถ้าเอาตามเส้นมันก็ต้องวัดก่อนแล้วค่อยตัดมันก็ไม่ได้ตัด
ครับไม่ได้ตัดประมาณ
อันนี้มันเป็นความเหมาะสม
เขาเรียกประมาณเอาเนาะ
ครับคือคำว่าประมาณจะไปบังคับให้มันเป็นเซนติเมตรมันก็เป็นไปได้แต่คำพูด
ประมาณ ครับ
แต่การปฏิบัติทำไม่ได้
ครับ ประมาณเอา
ประมาณเอานั่นแหละครับ
ไม่มีผิดไม่มีถูกประมาณเอา
ไม่มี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 
เอาตามความเหมาะสม
ผิดเป็นครู
ครับ
รู้คือวิชา
ครับ
บ้าคือทำเตลิด
ครับ
เปิดเปิง แปลว่า ทำถูกแต่ก็ทำเปิดเปิง
ครับ
เปิดเปิงหมายความว่าหลังคาบ้านพัง
ครับลมมาแรง
บ้านเลยเข้าจมูกมันเข้าจมูก
อ้าวเข้าจมูกลมมาแรง
นั่นจริงๆด้วยใช่ไหม
ครับ
มันเข้าจริงๆนะถ้าไม่สวมแมสอ่ะเนาะ
แต่มันเข้าเขาก็บอกอาจารย์อ้อนมีเอฟซี
อืม อืม
เขามาบอกอาจารย์อ้อนว่า
ทำดีบ้าง
ต้องต้องใส่แมสด้วยเพราะว่าฝุ่นจะเข้าจมูก
อืม ไม่เป็นไรแล้วครับ
จะเข้าไปในปอด
ตอนนี้อายุหกสิบสี่เหลืออีกห้าปีตายก็พอไหวครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับชาวเน็ตครับ
ครับ
ที่บอกที่เตือนครับขอบคุณครับ
แต่มีขนจมูกเยอะคือเราไม่ตัดทีนี้ไว้กรองอีกทีนึงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเป็น
เออไว้กรอง
ตอนนี้ดูดูแขกด้วยนะครับ
ครับ
ว่าอาการของแขกจะเป็น เป็นแบบว่าอยากต่อยช่างเต็มที่แล้ว
ครับ
<laughs> อยากเราก็คุยกันไป
อืม
บอกว่าถ้ามึงก็อยู่นอกร้านกูอัดมึงแน่ใช่ไหม เดี๋ยวให้มันยิ้มหน่อยนึง
อ่าจ้างครับจ้างจ้างเขาเถอะอันนี้
ช่างก็เถอะ
จ้างเขาเถอะ
เออก็ช่างก็เถอะอาหารไปดูแม่เขาบ้างแม่เขาก็อยากถ่าย
จ้างเขาเถอะ ครับ เออไม่ต้องหันไม่ต้องหันอ่าไม่ต้องหัน ไม่ต้องหันอ่าอ่า
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
หาเหลี่ยมก่อน
ลองทรงต่ำต้องอย่างนี้เลยครับแต่ว่า
หาเหลี่ยมแบบเขียงเนี่ยนะ
สี่สิบห้ายี่สิบยี่สิบเนี่ยสันหวีแนบติดนี้
ครับ
แล้วหงายฟันออกมาอย่างนี้
ครับ
นี่งั้นมาอย่างนี้เอาเป็นไกด์เฉยแต่ตัวนี้เป็นตัวขยัก
อืม
นี่แค่นั้นแหละวิธีตัด
ครับ
เอาให้เขารับโทรศัพท์ไปก่อนเอาไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับตัดเลยครับ
เอาตัดได้เลยอย่างนั้นเอาโลนเล่นต่อได้ครับเอฟ
ตัดได้เลยตัดได้เลย
ซี เขาเยอะคนนี้ ทีนี้หวีใหญ่เป็นคร่าวๆแล้วนะตอนนี้เอาหวีสร้างแบบ
เอาหวีสร้างแบบมา
อ่านี่ลองทรงต่ำตัวนี้คือปลายเรียว
หวีสร้างแบบคือตัวนี้ อ่ะ ครับหวีสร้างแบบ
โคนใหญ่ ค่อยๆเก็บอย่างนี้ เคยเคยเคยสอนไปทีนึงเฉียงสี่สิบห้าหงายฟันหวียี่สิบ
อืม
เฉียงสี่สิบห้าเฉียงเฉียงอย่างนี้นะ
ครับแล้วก็งัดหงายขึ้นมา
แล้วหงายฟันหวียี่สิบ จำแค่นั้นพอเฉียงหวีสี่สิบห้าหงายฟันหวียี่สิบคือยี่สิบมันจะมันจะขยับออกมาอย่างเงี้ยนิดเดียวนะ
ครับ ครับ
คือนั่นคือความเข้าใจ
ครับ
อธิบายอย่างละเอียดแล้วแหละแต่ว่าถ้าผิดพลาดก็ผมแหละจะทำหัวเขาด่าง
ครับ ครับ
ซึ่งคนติคนชมก็ไปเอาเอาวิชาที่ดีไปใช้
ครับ
อันที่ไม่ดีก็โยนทิ้งไปนี่อันที่ดีคือจับหวีอย่างนี้เลย
อืม
ปึ๊บแล้วก็พลิกลงพลิกขึ้นนี่อันนี้อันที่ดี
ครับ
ถ้าไปจับอย่างนี้อันที่ไม่ดีจับแบบนี้อันที่ไม่ดี
ครับ
แบบนี้ดีกว่า
มีอันที่ดีและอันที่ไม่ดีเนาะ
ครับผมเลือกเอาเลือกเอา
เราก็เลือกเอาอันที่ดี
ถ้าติชมมาก็ยอมน้อมรับเกล้าด้วยกระหม่อม
ครับ
เพราะว่ายังกระหม่อมยังไม่ตันดีช่างอ้อนเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะบ้าๆหน่อย
ยังไม่ถึงห้าขวบใช่ไหม
ยังไม่
ยังไม่ถึงห้าขวดหรือเปล่าหรือห้าขวบ
ยังไม่ถึงโอ้ห้าขวบขวบแปลว่าหนึ่งปี
ห้าขวบนะ ไม่ใช่ห้าขวดเพราะว่าอาจารย์อ้อนไม่ดื่มแล้วนะครับไม่ดื่มแล้วเลิกมานานแล้วนะครับเลิกมานาน
นี่ครับลองทรงต่ำ ครับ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  ครับมีคนเอาข้าวมาให้ไปวางตรงตรงศาลาเลยครับ
อ๋อ ครับ
ขอบคุณมากนะครับน้องโบ น้องโบชื่อน้องโบ นี่ทำงี้นะดูนะ
ครับ
เอาหูเอามือแตะหูอย่างนี้นะ
ครับ
นี่จะเป็นรองทรงต่ำแล้วเห็นไหม
โอเคเลยเริ่มเห็นละ
ตรงตรงนี้มันดำๆอยู่ใช่ไหม
อันนี้เริ่มมี
ตรงนี้มันดำๆอยู่รองทรงต่ำดูนะทำงี้นะทำงี้นะ
ครับ เอ่อมางี้เลยแควกแควกนี่
เอามุมเดียวนี่
อืม
เพราะว่ามันมีตรงดำอยู่ตรงนี้
ครับ
มันเป็นร่องร่องร่องหัวเนี่ย
ครับ
แล้วก็ดูจุดนี้จุดนี้ดำจุดนี้ดำเพราะเป็นร่องหัวว่าคนเราไม่เท่ากัน
ครับ
นี่อย่างจุดดำอย่างนี้เราก็เอาเอามุมเดียวนี่ตรงนี้ตรงนี้
ครับ ครับ
ตรงนี้
อันนี้คือตกแต่ง
อ่ะนี่มันเสร็จแล้วนะลองทรงต่ำนี่ดูนะ
ครับ
ปึ๊บนี่วิฐานขึ้นตรงนี้นี่นิดเดียวนี่
ครับ
เฉียงหวีสี่สิบห้าองศาหงายฟันหวียี่สิบ
อืม
เฉียงสี่สิบห้าหงายฟันหวียี่สิบ แล้วมันจะสวยเลยเห็นไหม
ครับ
เขาเรียกว่ารองทรงต่ำ ทีนี้ไอ้ตรงนี้ที่เราทำไว้เนี่ยอย่างนี้เราก็ขยักขยักมัน
อืม
เพื่อไม่ให้มันเป็นขอบ
เก็บเก็บ
เก็บขอบอย่างนี้ถ้าสูงก็คือสูงอ่ะมันทำไม่ได้
ครับ
ต้องขยักเอานี่
ครับ
อ่ะมันเป็นรองทรงต่ำแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
ยังดำๆอยู่แล้วก็ทำงี้ หวีเข้าไปหงายยี่สิบ เสร็จแล้วนะเนี่ยวิธีตัดรองทรงต่ำดูนะครับ
อืม
ด้านหน้าเนี่ยเขาก็เอาเสมอคิ้วเนี่ย ถ้ามันเกินต่ำกว่าคิ้วเขายิ่งตัดออก
อืม
ถ้ามันอยู่ระดับคิ้วระดับนี้พอดีซอยบางได้ไม่เป็นไรนี่วิธีซอยบางดู
อ่าวิธีซอยบางมา
ดูวิธีซอยบาง มันเครื่องมือมันก็เข้าไปในกึบกับกึบกับมันก็ออกไม่ได้ นี่นะดูนะวิธีซอยบางนะ
ครับ
เอาหวีใหญ่เนี่ย ปกติมันจะเป็นหวีตัด
ครับ
คือด้านหน้าเนี่ยเขาจะเอาขนาดนี้แหละ
อืมสับสับสับ
ความยาวมันพอดีแล้ว
เอาฟันปลาสับ
แล้วก็สับให้มันบาง
สับให้บางเนาะ
สับให้บางนิดนึงคือจะหนีบหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามอะไรก็ได้แล้วแต่เรา ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย ดูได้เลยรองทรงต่ำหน้าตาอย่างนี้ ตอนกันผมจะทำให้ สรุปแล้วครับนี่เสร็จแล้วครับรองทรงต่ำครับ
เสร็จแล้วเนาะรองทรงต่ำ
ให้ดูรอบเลยนะมาใกล้ๆเลย
อ่าครับ
ให้ดูจากฝั่งนี้ไป
ครับ นี่ครับรองทรงต่ำ
ให้ดูชัดๆอย่างนี้
มาดูชัดๆเลยนะครับนี่ครับ
อ่าไม่มีที่ติแล้วครับรองทรงต่ำมันจะเป็นในรูปแบบนี้แหละ
ครับตอนนี้สรุปได้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
ให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังเสร็จเลยครับ
อ่ะโอเค
ทั้งหน้าก็วีลงอย่างนี้
ครับ
ครับนี่คือรองทรงต่ำของวัยรุ่นเขา
วัยรุ่นเขาฮิตเนาะทรงนี้ฮิตกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยหมายถึงถ้าคนมาร้อยคนจะตัดกี่คน
ครับ เขาฮิตแล้วครับทรงนี้เขาฮิตมาก ตัดร้อยคนเลยครับ
ตัดร้อยคนเลยนะ
ครับครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ